สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ทุกคนตำลาวนะคะ ชุดวัดใจของอาจารย์ปัญญาวสานอาจารย์บอกว่าเห็น เอฟ ซี ขอมานะคะ ขอมาก็เลยจัดให้นะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้นะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะอ้าวอ่านคำเตือนก่อนนะคะ ทุกคนคำเตือนก็ตามนี้เลยเด้อจ้าคนที่มาตรวจจับก็หนูก็อ่านอยู่นะคะคำเตือน แอดก็อ่านอยู่เด้อคำเตือนนี่ค่ะคำเตือนก็ตามนี้นะคะ อ่าให้ดูอันเก่าก่อนนะคะ อันเก่าก่อนเนาะเก่าอาจารย์เจาะเข้านะคะสองงวดติดแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ตัวเด่นก็เดินดีเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาแล้วก็เลขแม่ได้มานะคะ ทุกคนเลขแม่ได้มา ลงในคลิปเดียวกันเลยนะคะ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ แอดมัวแต่ นั่งอึนมึนงงอยู่นะคะ จักสีเฮ็ดอีหยังนั่งเสียอยู่ เอานี่นะคะ มาดูของอาจารย์ปัญญาก่อนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวล่ำเวลานะคะ ใครชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะอันนี้เน้นและย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เรานำเราเอามานำเสนอนะคะ เพราะช่องของเราก็มีหลากหลายแนวทางนะคะ มีของอาจารย์ปัญญาของแอดของหลานนะคะ ชอบสำนักไหนก็ค่อยไปนะคะ บางทีคนเรานะคะ ก็มีเซนส์มีดวงเนาะมีเซนส์บ้างดวงบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนนะคะ ชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นนะคะ มีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางเพื่อเป็นตัวเลือกให้ เอฟ ซี นะคะ อ่าบางท่านอาจจะชอบสูตรแอดบางท่านชอบสูตรร้านสูตรอาจารย์ปัญญาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่นะคะ ผสมปนเปกันไปนะคะเลขฟงเลขฝันนะคะ ช่องของเรามีหมดนะคะ เลขธูป <laughs> แล้วแต่ แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณากันดูเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้บังคับนะคะทุกคน แต่ก็อยากให้ เอฟ ซี หมาน เอฟ ซี เฮง เอฟ ซี ปังนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะคะ บางทีนะคะ เราทำเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ โดนปิดกั้นหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านไม่ค่อยเห็นแนวทางเนาะ แอดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าแอดก็ลงปกตินะคะ ลงปกติเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อยากไลฟ์สดอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นเพราะยังเนาะไลฟ์สดไม่ได้นะคะ กลัวโดนปิดช่องนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเอ่อเพื่อนโสนะคะ <laughs> ไม่มีคนให้คุยนะคะ ทุกคนนะคะเอามาดูนะคะ หลายสีหน่อยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาอันนี้หมึกมันยังไม่แห้งนะคะ กลัวระบายสีไปแล้วมันดำเละกว่าเดิมนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวค่อยระบายตอนมันไอ้นี่อีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเก็บตกให้อยู่นะคะ เดี๋ยวนี้แอดมีชุดเก็บตกให้อยู่นะคะ ทุกคนนะคะ กลัว เอฟ ซี ไม่เห็นนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ อาจารย์เด่นสี่หกนะคะ อาจารย์ฟันหกค่ะทุกคนนะคะ สี่ ห้าสี่เจ็ดสี่เก้านะคะหกห้าหกเจ็ดหกเก้าค่ะทุกคนนะคะเน้นนะคะเน้นที่สี่เก้าหกเก้านะคะนี่คือชุดเน้นนะคะชุดสามตัวบนนะคะสองหกเก้าก็ไปแล้วค่ะรัฐบาลไทยนะคะ สองสี่เก้า สามสี่เก้า สองหกเก้านะคะแล้วก็สามหกเก้านะคะเอ้ยให้มันมาเถอะเรามีของอาจารย์กันไว้แล้วเนาะทุกคนนะคะอย่าลืมติดยอดไว้หน่อยเด้อเดี๋ยวเขาแตกสามตัวมาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะงวดนี้พิเศษนะคะงวดนี้พิเศษอาจารย์ให้ชุดสี่ตัวมาใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านวาซานนะคะเอาลองดูเด้อค่ะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางชุดวัดใจนะคะวัดวาอารามวัดกันไปนะคะสี่หกห้านะคะ อาจารย์ให้สี่หกห้านะคะอ่านออกเนาะลายมือแอดนะคะเห็นชัดเจนนะคะทุกคนนะคะสี่หกห้า หกห้าห้าหกนะคะสี่เก้าเก้าสี่นะคะชุดวัดใจนะคะสามตัวหางเดียวนะคะใครอยากวัดใจนะคะลองใครอยากชอบชุดสี่ตัวจัดไปสองสี่หกห้า สามสี่หกห้านะคะแอดเขียนตำแหน่งถูกไหมนะคะมีอะไรทักท้วงได้นะคะ อ่านี่นะคะ แคปเอาค่ะอาจารย์ให้สี่เก้าค่ะไม่ใช่สี่หกนะคะอาจารย์ให้สี่เก้าค่ะชุดวัดใจค่ะ อ่าสามตัวนะคะให้สี่หกห้าค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาค่ะของอาจารย์ปัญญานะคะเลขทำไมไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ แต่ละคนอาจารย์ก็ไม่มีศูนย์เลยบอก <laughs> เอาแต่อาจารย์มีเก้าอยู่นะคะแสดงว่าสูตรดั้งเดิมเราห่วยคอยสิตัดสินใจเลือกถูกอ้าวบ่เก่ากับสูตรแล้ววะเอาตารางเผื่อตาราง ตารางนี่มันก็แตกโดยตรงของมันอยู่แล้วเนาะทุกคนนะคะ เอาชนตารางอยู่ค่ะชนตารางอยู่น่าอุ่นใจนะคะมีในตารางทุกตัวนะคะมีสิทธิ์ลุ้นเลยนะคะถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะคะไม่ใช่ของอาจารย์ปัญญาจะเข้าอีกบ่จ๊ะ อ่ะเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเจอกันนะคะมีก็มาคอมเมนต์บอกแอดได้นะคะทุกคนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนะคะเข้ามาชมเรื่อยๆนะคะเย็นๆนะคะแอดก็จะไปเออไปหานำเลขพี่บ่ามาคือเก่าละค่ะแอดเจอกันเย็นๆอีกรอบนึงนะคะแอดไปตลาดนะคะทุกคนก็เข้ามาดูได้นะคะ เผื่อใครว่างๆนะคะก็แวะเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ หกโมงเย็นแล้วค่อยมาไถดูใหม่ก็ได้นะคะเอ้ยแอดมีอะไรลงบ้างอัปเดตหรือยังวะสนอนะคะทุกคนนะคะ เอานี่นะคะแคปเอาของอาจารย์ปัญญาแล้วมาดูเลขแม่ได้มานะคะนี่สถิติของอาจารย์ปัญญานะคะทุกคนแอดลงของอาจารย์ปัญญาไปสี่รอบแล้วนะคะอันนี้คือรอบที่สี่นะคะทุกคนนะคะสี่รอบแล้วค่ะ <laughs> รอบที่สี่นะคะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะทุกคนนะคะทั้งรัฐบาลไทยและลาวพัฒนาก็จะพยายามลงให้ เอฟ ซี เห็นนะคะทุกคนนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ก็ยังมีนะคะแบบหวยออกแล้วที่ยังไม่เห็นนะคะอาจสิรอดปองก็ได้ค่ะทุกคนนะคะบางทีมันก็หลายคลิปนะคะหลายคลิปหลายอันบ่จักไทยบ่จักลาวเนาะก็ขออภัยเด้อค่ะมันก็หลายแนวทางอะเนาะ อาจจะไม่เห็นนะคะ ลองเข้ามาดูหน้าช่องนะคะ เข้ามาดูหน้าช่องค่ะ จะได้แบบว่ามันจะได้เรียงเป็นคลิปนะคะ เรียงเป็นคลิปจะได้สะดวกต่อการหานะคะอ่าท่านที่สอบถามมาว่าทำไมมันถึงขึ้นว่าสมาชิกถึงดูไม่ได้ว่าสันติเป็นแนวทางรอลงค่ะ เป็นแนวทางที่แอดทำไว้นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะรัฐบาลไทยนะคะทำไว้แล้วก็รอปล่อยเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าแอดก็อยากจะพักเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าว่างๆก็นั่งทำไว้นะคะ นั่งทำไว้ เพราะว่าถ้าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะไทย เดี๋ยวจะลาว เดี๋ยวจะปนเดี๋ยวจะแบบไม่มีเวลาพักนะคะ มีเวลาว่างแอดก็ทำไว้วันละคลิปสองคลิปนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ไปค้างไว้นะคะ พอเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะปล่อยนะคะ อ่าอาจจะปล่อยส่วนมากจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นพวกลาวพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น จะเป็นวันต่อวันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เลขแม่ได้มานะคะ ทุกคนเลขแม่ได้มานะคะ ทุกคนนี่เนาะนี่นะคะ โอ้ยสี่แปดแปดสี่ตัวเน้นแกนะคะ ทุกคนไปไปไปนั่นนะคะสี่แปดเมื่อวันศุกร์นี่ดังดังดังค่ะจักเป็นหวยอีหยังแอดก็งึดอยู่ได้ดังมากนะคะสี่แปดนะคะหวยอีหยังทุกคนสี่แปดห้าสี่นี่ดังมากๆเลยนะคะบ่ออกค่ะมาออก ไปออกรัฐบาลไทยเนาะ อุ้ยผีบ้าก็ให้แปดสี่แปดสี่ชนกันก็ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เกือบทุกสำนักบ่ค่ะเอ้ย มันไปทางเดียวกันเนาะโดนเขาเด่นงานแล้วว่ะเนาะ อ้าวนี่นะคะ มาดูนะคะของแม่นะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดหลุดแล้วสองงวดบ่ค่ะหลุดแล้วสองงวดนะคะ น่าเสียดายดูเลขแกไปสามมีสามตัวนี้นะคะแกเน้นเอามาดูงวดนี้นะคะ มาดูงวดนี้เนาะวันพระนะคะ ลองดูเด้อจะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เอานี่เนาะวันที่สองนะคะ เลขแม่ได้มานะคะ เด่นเจ็ดห้านะคะ คนละทิศคนละทางเลย อ่าเด่นเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าค่ะ ทุกคนเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองนะคะห้าแปดห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสองค่ะ ทุกคนนะคะเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองนะคะเจ็ดหนึ่งห้าสองค่ะ ทุกคนนะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดห้าห้าค่ะเจ็ดเจ็ดนี่ก็ออกบ่อยนะคะเจ็ดเจ็ดนี่วันวันจันทร์นะคะ ออกบ่อย เจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งสองค่ะเน้นนะคะเจ็ดหนึ่งสองนะคะ อ่า ชุดสองตัวเน้นเจ็ดหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ อ่าช่วงนี้ก็ก็หลุดนะคะ หลุดไปสองงวดแล้วมั้งหลุดไปสองงวดถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ ทุกคนช่วงนี้หลุดแต่ว่าอาจารย์ปัญญาก็มาแรงค่ะ ช่วงนี้นะคะ ตารางก็มาแรงค่ะเอาลองดูเด้อค่ะ เลขติดบนล่างหลานมีหกเก้าสองเอาเราคือบ่มีหกมีเก่าเลยเฮ้ยอันนี้ อ่ะว่ากันไปแล้วค่ะ ทุกคนสูตรไผสูตรมันนะคะ <laughs> แอดก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกแนวทางนะคะ ที่มอบให้นะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะ ให้เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะอ้าวดูช่วยแอดหน่อยเด้อผิดถูกตรงไหนรีบทักรีบท้วงนะคะ ถ้าแอดผิดก็จะได้รีบแก้ไขให้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะได้ทำชุดสรุปสูตรแอดนะคะ ทุกคนกำลังนอนกำลังสินอนแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าโชคดีจ้า